เช้านี่ ก็เห็นกระปูเช้านี่
สบายดีปรุงเบิ่ง เออเฮ้ยเอ้ยอีก
เอาให้เอาดีให้เอาดีแล้ว
หนึ่งสองสามสามคนหันหน้ามาหาแม่พี่แล้วหันหลังมาหาป้าพุ่นหนึ่งพิงอะไร
หนึ่ง
อาจารย์เอ
สวัสดีสบายก่อนสบาย
สบายด
สบายดีก่อนลูกหลานีนักเรียนสบายดีก่อน
สบายดีเด้อน้องน้ำพิง
สบายดีก่อนสบายดีก่อนลูกหลาน
สบายดีล่ะ พิงเอ้ย โอ
เอาสบายดีรีวิวมาป่ะ
้ยสบายดีสบายดีเด้อย่างมีตู้ซื้อน้ำจักแวะ
โอ้ยเฮ้ยต้องเล่นขับตลาดเลย
นี่เลยซื้อน้ำซื้อหยังอีกนะเพอซื้อเครื่องไว้ทั้งให้
เอาไว้เอาไว้ก่อนมา
เอาดีสั่งน้ำสั่งหยังไว้ เป็นจังไดห้องฮีมาแต่โรงเรียนนะ
สบายดีก่อนน้องเด่นสบายดีก่อนสักครู่บอกได้ลูกหละ
แต่ครูบอกในไร
สบายดีก่อนลูกไว้
ครูจ้านะ หนึ่ง สอง สาม เอา
ลูกไว้
มาสบายดีเนี่ย
สบายดีก่อนลูกหละสบายดีก่อน
สบายดีเนี่ยลูกละ ให้น้องจีนี่ไหม น้องจีนี่ไหม
ไปลูกไว้
น้องจีนี่
ยังถูกผม
น้องจีนี่ปะ
สลามมันไม่ได้ขายขายแล้วขายให้จะต้องพิงกันแหละ น้องมิวให้ขนมแล้วก็
ดูจ้า นอนหากระตื่นจ้านี่วะ
ของนี่อันนั้นยังคือ นั่นน่ะคนทับยุงน่ะมีหมอกหวานนิดนึง
จัดไปมีตู้
ตู้ซื้อให้
มีตู้แล้วปวดตอนนี้ มีตู้แล้วก็ต้องคือหลานแล้ว
เออ
เวลาทางก็ยากช่ำเดียวก็ขี่รถขี่ล่าเจ็บลงเจ็บเอวอีกทำไมพี่น้องเนาะ
โอ้ขนาดเขาผูนุ่มเล่นยัง
นะครึ่งเลยเอาครึ่งเอวเลย
กินยาคลายเส้นคู่มือนี่
เฮ้ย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 หนึ่งสองสามเอ๊ะจิงจก กี่เกียนกี่เกียน นะพี่พี่พี่
โอ้มาดูละ
อู้เก่งเก่งเก่ง หูมาเชียวหูนักเรียนปาด มีเมื่อไร แม่ป้าป้าเมื่อป้าเลย
แค่หรอกแค่หรอกมันไม่พอกินหรอก
บาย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 ป้า
บ๊ายบายไป
บายบายบาย
กูไปถามว่าไปหน่อยเมื่อไหร่
ชวนเมืองรู้ฮะ
เมื่อพ่อลูกละ เมื่อพ่อ เอากระปุกลงมาเลยกระปุกที่ล่างมานะ
น้องพี่อยากเมื่อบ่ลูก อีได้อยากเมื่อบ่ บ่อยากเมื่อ ถ้าเอ้ยจูบ่ มาอย่าตีกันเด้อกับเอ้ยจูเด้อ จะไผตีไผ
แล้วมาอยู่ ปวดหัวตอนนี้แหละ
<laughs> เด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะเด็กน้อยคือเด็กน้อยหั่นแหละอันก็เฮาบ่ถือสาดอกผู้ใหญ่เฮานะ
อะไร
ก็หยอกกันนั่นก็ เรื่องปกติของเด็กน้อย
เวลาเมื่อยแล้วไม่กันตีกันแต่เมื่อยรถ
<laughs> ตามกันเลยลูก
บาย
มื้อนั้นจะได้เบิ่งว่าในอันนะซ่องป้าจอยนะที่ป้าจอยถ่ายนะ อันป้าจอยถ่ายมื้อนะจะได้เบิ่งว่าคอมเมนต์นะ เพิ่นมีแต่ตำหนิน้องพิงอยู่นะน้องพิงแบบบ่มีน้ำใจกับน้องวาสนาอีหยังหั้นนะ ที่แบบบ่ปันขนมนะเล็กน้อยเนาะพี่น้องมันก็ยังบ่จัก
ซาเด็กน้อยเนาะ
แม่น ถ้าข่อยนี่จุ๊บเขาเลยข่อยจุ๊บจุ๊บอยู่แล้วพิงเนาะ ไผเก่งไผชนะไผให้กันก็ยามันบ่พิง ป้า
น้องบิวนี่ ตามสบายเลยนี่
ชิวๆอันนี้บ่ได้ถือสาหยังให้พี่น้องเนาะ
แม่ป้า
เพิ่นก็มีแบบว่าแบ่งปันแน่บ่ปันแน่เล็กน้อย ถือขอเพิ่น อันนี้ก็ได้
ของเล็กน้อย
เออจุ๊
เรื่องว่าเฮาบอกในชุดตะบอกบอกนั่นแหละ
แม่น
เห็นได้ซะ มันก็ที่ว่า
ว่าเรื่องบอกนี่เรื่องให้นะปากกันฉีก
ไปว่าอยากให้ลูกเป็นคนดีนะแบ่งปันกันดอก
เอ้ยตกเลย
บางคนนี่น้องในสลามเอ้ยได้ของดินมามึงกว่าสิย่างกันผู้หนึงยังได้ผู้หนึง
เห็นบ่มือนั้นได้บูบูนะ เอาแม่นล่ะ
เดี๋ยวน้องพิงนี่เสียน้องเอ้ยบิวอีกนี่
ไปจะได้ไปโรงเรียนอะม่วนบ่
ม่วนบ่ลูก
ฮะ
ม่วนบ่ ม่วนบ่ลูก
บ่สุพังนี่กว่า
สาคูวันเฮ็ดไปได้ลูกหล่ะบอกสบายแน่ สาคูสอนเต้นไปได้สาคูเต้นสอนเต้นไปได้หันหน้าพุ่นหันหน้าทางสบายพุ่น
นอน หันหน้ามาหนึ่งสองสามเอาเลย
พ่อหน่อยเบิ่งดูพ่อหน่อยเบิ่งดู ไว้เลยเว้ย
ไป
จะมาอยู่สองคนเฮาน่ะ
เอ้ยบิวก็บ่เบิ่งในรูปในหยังมันส่งมาเนาะหลายอย่างอยู่ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหยังบ่พอมาเฮือนได้ก็บ่ได้สอนชูพังอ้าเสร็จบ่ลูก
เต้นนี่กะในตู้ว่าเต้น
เต้นบ่
เพิ่นน่ะสิติดไปตู้ ตู้คนตู้คู่น่ะ
ตู้นั้นบอกมาส่งไปรับส่งนะ บ่พิง
เราสิไปอาบน้ำก็ยังไปนำเรา ติดเราอะเราสิไปใส่ก็บ่ได้แล้วกัน ไปเออตู้เราอะ มัดผมก็มีตู้มัดซาผมก็มีตู้ซาให้หั่นน่ะ
บ่พิง เออดีใจมีตู้แล้วว่ะตู้คู่แล้วบัดนี้
คนแบบว่าเราบอกเด็กน้อยบอก
มามวนว่าอยากเอาใจเนาะว่าอะไรก็ได้ก็นิดหน่อยก็ติด
โอ้เมื่อวาน
แต่เพิ่นส่งเข้ามาเนาะเบิ่งเอ้ยวิวมีหยังก็เฮ็ดเบิด เฮ็ดหันให้นี่ก็เฮ็ดเบิดแล้ว
อ้าวดูคุณนะเพิ่นเก่งกว่าคุณนะพิง
ประมาณเพื่อนถามหยังก็ไม่บ่อยากปากบ่อยากสอนทุกครั้ง
บ่บอก
เพิ่นก็ตกแท้ตกว่าไปพี่น้องเนาะ
บ่ให้เฮาก็บุญว่าถามได้
ใกล้ๆ
อยากคู่เป็นยังอ๋อว่าก็อยากคู่เป็นยังคือบ่ไปเฮียนเองสิบ่จ๊ะ
มาแรกน้องเฮือนบุญบ่
บ่ได้ก็บ่เอาบืนบ่ได้
เอิ้นมาดิ
ลงเลย ก็บ่ได้มีหยังเด้
เพิ่นนั่นเนาะ
เพราะมื้อนี้มันเป็นมื้อห่อข้าวต้มน่ะก็มันแบบบ่ได้มีหยังห่อข้าวต้มแล้วก็คือแล้วแหละ แต่มื้ออื่นพุ่นแหละ มื้ออื่นก็สิกลับไปน้องชงน้องพิง ชงน้องพิงแล้วก็อาจจะไปเยี่ยม ถ้าปู่ยังบ่มาก็สิไปเยี่ยมปู่
ปู่อะไรอีก
ปู่เพชรไอ้ปู่พงนะ
อ่ะ ไปอีกเลย
เอาไปเลยอยู่ ไปรับเอาป้า ปู่ไปแทนไว้อยู่
โฮงหมออะไร
ฮะ
โฮงหมออะไร
โฮงหมอกลุ่มนี่
สร้างว่าเนาะ
ไปคาซีไปซื้อน้ำมาหมู่บุญนำเพิ่นฮะ
และข่อยก็พอดีพอน้องบิวมามื้อแลง
มามื้อนี้บ่
แม่น
อันนี้น้องสิงสาบ่ได้พาบ่
เพิ่นยังให้มาบำรุงอยู่นะ บำรุงใส่แบบว่าสารอาหารเพิ่มเขาอีก ให้แข็งแรงอีก ในประมาณนี้ได้ข่อยกันเนาะ
มันต้องใช่
แม่น แล้วก็ให้ จังว่า ว่าอยู่พุ่นก็เขาต้องอยู่โรงหมอเพิ่นใส่ให้ก็มันแบบค่าใช้จ่ายมันก็แพง เพิ่นก็เลยเอามาใช้บ้านเขาก่อน
บ่แม่น
บ่แม่น
ลูกล่ะ รถแขก
รถบ่นั่นบ่ บ่คิดบ่ บ่แม่นจูลูก บ่แม่นจู
แม่ โอ้ย บิว
บ่แม่นเอ้ยบิว บ่แม่นเอ้ยบิว
แม่ โอ้ย บิว
มันบ่แม่นน่ะ เมือเลย เอ้ยบิวมันแต่ไส อีหล่ากินข้าวกับหยัง อุ้ย ตำเลยค่ะ อีหล่ากินข้าวกับหยัง ไป ไปใส่ เอ้า โอเค แม่พี่น้อง เดี๋ยวรอทางเอื้อยบิวเพิ่นมาก่อนเนาะ ว่าสิเป็นจังใดมื้อนี้ ไผมา ไผมา จู มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย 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 ฝนตกอีกละ อ่ะ เร็วเร็ว มาเร็ว ประตูมาเร็ว อุ้ย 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 เอาคันจ้อง คันจ้อง คันจ้อง ให้ประตูจะถอยหลังมาได้นี่
ตัวหลังมาเลย
โอ้ล่ะ โอ้ย พี่มานั่งมา
มาเลย ถอยมา ถอยมา
ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน โอเค เออ ยืน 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 อย่าไปเด้อ ยืนเด้อ ยืนนิ่งๆ มาแล้ว เอ้ย จูมาแล้ว มาแล้ว โบกรถได้ไหม มาเลย มาเลย เห็นเหรอ
ไปเลย ไปเลย
โอเค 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 โอเค
เลย ไปเลย
เฮ้ย
นักเรียน
ตกเลยพิงเลย โอ้ อ้าว เย้ เดี๋ยวให้ตู้ลงมาก่อนลูก
นี่ถ่ายได้กันแล้ว มันเลยนะ ถ่ายอย่างนี้
โอ้ โอ้ เอ้ย ในวิวในน้องพรหับเจ้าน่ะ เอาพร พร เอ้ย ใช่ ตูด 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 ตูด
บ่ แม่มาป้า แม่เอาอันได้ ลูกมาป้า เอาแม่เอาเลย เอามา เอามาลูกมา เอามา
เออ วัดหัวเจ้าของ อย่าเฮ็ดดอก อันนี้บ่เฮ็ด อันนี้ อ่ะ สบายดีทุกคนนะแม่ ลองยืนกัน เคารพ เคารพ หนึ่ง สอง สาม ป้ากับนุ่มน่ะ มาลูก มาลูก
แล้วพิงปวดก่อน
นี่บ่แพงนี่นี่
อ่ะก่อน
เดี๋ยวมาไม่ถือให้นี่หนึ่งสองสามสบายดีแม่สบายดีป้าสบายดีป้าน้ำเอ้ยดีน้ำเอ้ยดีผู้เอ้ยดีห้องเอ้ยดี
น้องพิงอ่ะฮะ
เอ้ยดีเหรอไหน สบายดีเอ้ยดีน้ำ
นี่
เออสบายดีป้าลุงมานี่สบายดีป้าลุงงามๆโดยโอเคผ่านผ่าน เก่งมากเป็นยังไงมันเฮ้ยเฮ้ย นุ่มของเจ้าได้ลูกมาป่าน้องในโรงแรมไหม ให้น้องกองนึง
เดี๋ยวก็
โอเค
เดี๋ยวก่อน
น้องบ่กินน้องอยากดิดชื่อแหละ
ซื้อเราไม่ได้กินได้หาซื้อซื้อเอามาขายต่อแล้วจ้ะ
ป้า
น้องกล่องเขาเลย
น้องกองไม่แม่
หัวแหลมต้องขึ้นเทิง หาเด็ก หาเด็กหาเด็กกันได้
ถุงน้ำเปื้อน กระเป๋าเปื้อน
ขี้ต้มน่ะต้มติ๊กนะ
เอ้ยอย่าเชื่อเจ้าหาลูกมาแม่
นะยังพี่ลูก
มาไปไปไปหาไปพุ่นไป
มาเอา
เออขอในไป
มา
เออ ไอ้นุ่น ไอ้น้องดูดน้ำในดอกปันกันรักกันคำแพง
น้องพิงกินบ่
รถเจ้าลงที่นี่
ไว้
ใช่ป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
น้องพิงกินน่ะป้าซี่น้องพิง
ป้าดูดกองไงแหละนี่ป้าด เป็นยังไงลูกไปโรงเรียนวันนี้ม่วนบ่ ชาวคู่พาพ่อนบ่ ไม่เห็นจะพ่อนพ่อนได้วันนี้ป้าดูหนึ่ง ทาอะไรอีกทาอะไรอีก เฮ้ยเฮ้ย เออเก่งเก่งเก่งแล้วไม่ใช่บ่งฮูบจะพ่อนเด้อ อะลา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 เยชุบ ฮะ
ได้เห็นกระปูว่านี่
เช้านี้ลูก
ได้เห็นกระปูเช่านี่ ได้เห็นกระปูเช่านี่
สวัสดีปรุงเมื่อกี้นี่สวัสดีปรุงในกล้องแม่ด้วยค่ะ
จับกระปู
กระปูใหญ่
มันครบไหม
เนี่ยลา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 เอ้ยเอ้ยไป แม่นบ่
เฮ้ยเห็นอะไรเห็นอะไร เห็นอะไรเห็นสิ
ไปกระทาเลยอีกลูกได้ทาเลยอีกทาเลยอีกเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าไปเปลี่ยนท่า เออเฮ้ยเอ้ยอีก
เอาดีแพ้เอาดีแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามสามคนหันหน้ามาหาแม่พี่ลูกหันหลังมาหาป้าพุ่นหนึ่งพิงอะไร
หนึ่งสอง
โอ้โอ้ได้กับได้มือมือชี้ว่ามือน่ะ แม่มือชี้ป่ะ ฮะ
เขา อ่อนได้แต่
หักเอวอ่อนได้ได้
เทิงเลย
เลยเลย ผุนน้อง
เจ้านี่เจ้าเอวนี่
จับเมียวลูกจับเมียว
สอนน้องไง
บ่จับเอว
น้องน้องน้องเห็นเป็นเออเออได้ขึ้นนะโอเคอันนั้นเฮียงกันเฮียงกัน
พี่เฮียบ่ไปดอก
โอเคโอเคเฮียงกันเฮียงกัน
พี่
โอ้ยตีก้นงอนเด้
ได้สาวคู่ไว้ได้บ่นี่ สาวคู่พรงาม
ลำออกมาได้มื้อนี้เนี่ยลำออกมา
บ่อีหลาได้อีหลาพิงดิเฮ็ดได้
แต่เราว่าเด้งๆเพิ่นน่ะ อยู่นั่นยกป้าชกกันนี่บิว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลูกหลานเฮ็ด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 
ดินว่าหลาจกป้านะบ่ตกแล้วพิง ของน้องพิงเนี่ย
อย่าไปขี้เดียด ขี้เดียดลูกหลานเพื่อน
เปิ้นเสืองามเด้อเสือขาวเด้อ
เออเจ้าจะดิ่งใกล้เสือเด้อ
มันนี่สาวคู่พาสอนยังแน่มันนี่โด
ฉันมักเลยดิ
โอ้ไม่น้อยใช่ไหมนี่ น้อยแท้
เอ้าเอ้าเอ้าหูน้องไง มาโด
นี่น้อยแท้นี่
ไม่เห็นเจ้านอนอาปางโป่งอยู่ ไม่รู้อยู่ อะไรเอ่ยน้ำ
น้อย
เอ้ยน้องหลุดดินดิชื่อ อ่ะเอ้ยลูกหลานเอ้ยน้ำเอ้ยน้ำลูก เอ้ยน้ำ ไปเฉย
ไอ้น้ำนี่
เอาแล้วเอาไหมนะเอาไหมเอาไหมไม่ใช่ก็
ฮะ
อยู่เขาเฮ็ดเหนียวอยู่มาถุงยางน้ำเชโน่น่ะแจ้งไปหนึ่งกับขาดพวก ตัวนี้ก็เฮ็ดไม่อยู่วะ
อันนี้เห็นไหมนี่นะตะกี้กันนะ
กี้ก็แบบจับนั่นหนึ่งขาดพวกพวกนั่นเลยนะ
ดีเรื่องถึกเสือเจ้าของเด้อ น้องบิว
ที่ว่าจะลงตลาดแรงว่า นั่งขี่ตึกลงไปแล้วที่ยากเลย บ่ลงเจ้า
เพื่อนเฮาบ่ลง
อืม
พี่นะพี่พิมพ์ชื่อพี่
เฮ้ยยังบ่เพื่อนบ่น่ะบ่ได้
ถือเจ้าของ บึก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 
หลายคนก็หลายเป็นกินบ่เบิดก็บีบดิน
อ่า
อ่า
เบิ้ง
จัดการน้ำอยู่น่ะนั่งเอาผ่ามาไว้นะเอามาสบายเถอะพลาดแล้ว
มาผ่านเช็ดไว้ ดุก
เจ๊ตาแพ่นี่
ตาต้องพิง เอาผ่านนี่ดุ
หน่วยเดียว
เอาผ่านไปเช็ดเด้อจะเฮียเทียเด้อ
เช็ดไปเฮีย
จริง
พิงมั้
กินไข่กินข้าวยังมันนี่
ไปผ่านแล้วนะแล้ว
จะไปพะโล
เอาไป อันนั้นแล้ว
ไม่เห็นอยู่
ไปไหมนะ
กินกับไข่พะโล้อีกแล้วเหรอวะ
ไป เออนั่งอะไรไปรถ
ก็
นั่งอะไร
เพิ่นสอนยังมันนี่ดุ ใช่จะว่าสาวคู่บ่มีอันนี้นะวิวแปะแล้วก็กอดกันนะคือมีอยู่
ไม่อยู่
จะเฮ็ดอะไรมันนี่
เช็ดเออเช็ดเองก็ไม่ทำเอง
พ่อ เอาหัวใจ
บ่แม่นมันนี่แม่นบ่หัวใจมันนี่หัวใจบ่วานนี่เฮ็ดจังซี่บ่ เออวานนี่ฝ่ามือใส่กันให้สิ ไป ค่อยๆเลยแปะใส่กัน สิเออแล้วเฮ็ดอะไรนมมือ
รักสิ
รักกัน
เจ้าจับหัวใจเห็นบ่ลูก
ไปคู่ว่ารักกันก็กอดกัน
มาวิว
ใช้เช็ดแล้วเลย
นี่บ่กอไก่ลูก
บ่พิง เช็ดแล้วว่ามาชมเลย
พอดอย่างเดียวบ่มันนี่
เช็ดแล้วแล้วบ่
แล้วเออแล้วเราก็เก่งได้เสร็จแล้วแล้วก็วิว <laughs>
ถ้าได้สุดกับพิงเอ้ย มันขาดได้ซื้ออีกเด้อ
วันทูที่ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้ก็งามเลย
บ่อยากออกมาจากห้องเลย ออกมาแล้วก็อยากดิ่นน้ำมันก็ไปตู้นะไปติดไปตู้นั่นแหละนะพิงนะ
พิงให้ด้วย
พิงให้เลย
บิลูกอ่ะบิบิบิปันกันของน้องแน่บิ เอากินแม่มเจ้าได้แล้วกินแล้ว เอาบิวบิวถิ่มเลยบิวเอาไม่ อีหลาได้ยังเครื่องดิดมานี่ แม่บอกไงแม่บอกอ่ะ แม่บอกว่าบ่ให้ซื้อ มันหกเพื่อเอ้ยเอ้ย
ยาไม่ลูกอ่ะยา
มามามาเชให้น้องกินนี่มา ให้น้องกินนี่กินเนาะ เจ๊ผาน่ะเก็บมาเก็บมาผาน่ะ
ตก
ผามตกแล้วมา
เจ้า
ตัวจริงเนาะ
ขายหน้ามาซื้อนุ่มให้
ตก
นุ่มอยู่
ไปสิบหนูเก็บมาให้ลูกเก็บมาให้น้องหน่อย
เร็วมีหน้าหลายบ่อย ฮะมีหน้าหลายบ่บ่แล้วชื่อละเอาอย่างมามีหน้าขาย ขายหน้าชื่อน้องเปรี้ยวจริงวะ
ยายกินนมมาจากกล้องมาเนี่ย
เจ้ากล้อง
สองกล้อง
นู้ได้ชองมาก
นอนเว้นบ่
นอนเล่น
นอนถึงหรือนอนหน่อย
นอนถึง
นอนถึง เจะกินขนมบ่น้ำมือจะนอนนะ แดงติ้วเจ้าขาดบ่ซาเนี่ย
ส่งขนมชื่อชาติยังอยู่กินทงนึงเหมือนกินกันเนาะ
บ่ขนมมันคล้ายๆมันกินคือขนมกระโขบอันถุง5,000อะไรแม่นบ่
นั่นแหละของ5,000นั่นแหละเนาะ
อ๋ออันนั้นนะขนมมีสีมีหยังอะไร น้ำมือมันน่ะ
บ่
แพ้ให้ดู
ขนมแบบนี้
ฮะ
ตายเลย
ตัวนึงมันก็ชื่อมัน
บ่แม่นแบบนี้เบิ่งค่ะเด็บมือน่ะ นี่พระตาเด็บมือให้
ไปตัด
อันนี้เพิ่นมักชื่อน้ำห้านั่นน่ะชื่อเอาแล้วมันหันสลานมา มาชื่ออันนี้
หวานได้น่ะ
หวาน บ่ละวิวพระตาเด็บมือให้เจ้าดู ฮะ อ้าว
ชาวอันบิวชาวคู่นั่นชาวผมมาเจ้าอยู่วะ
บาชะ
บ่ใช่
ว้าว
น้องพิงไงเพิ่นว่าซะ
มื้ออื่นนี่ใช้ชุดกีฬามื้ออื่นนี่ใช้เกิบผ้าใบบ่
ลูกจะโจมไปได้มัน
เกิดนักเรียน
บ่รังเกียจน่ะมื้อวันจันทร์ลูกจะสิได้บ่ได้พอเตียงหาซื้อบ่ได้พอเตียงฝนตก บ่ได้เจ้าจะให้เด้อ เดี๋ยวพอเตียงไปใหม่พอเตียงซื้อมาให้เด้อ
ร้องเพลงออกมาแต่ในห้อง
เอาร้องเพลงยังมื้อนี้น่ะ
แม่ทิ้งทิ้งด้วย
พี่เฮ็ดเอาซื่อๆเออลูกละ
ร้องเพลงมาแต่ในห้องว่องว่องมาแล้ว
เจ้าครูพาร้องเพลงยังลูก
แม่บางเพลงด้วยบางเพลงด้วยแม่
อยากไปเยอะ
เนี่ยเช้า เดี๋ยวเอาได้
มื่น
อยู่อยากจะตอนมาได้ประตูมาช่องเหรอวะ เข้าไปได้นั่นตอนเล่นนั่นใน
เอ้ยเอ้ยเพิ่นขี่ไปเชิงวิวดิวิววิเย
สองมือ
บิวเอ้ย บิว ให้แม่ถามมาดู
กินพี่
ไปใส่น้องกิน กินมาได้สิดอก
ได้
กินมาได้
ได้
บ่ได้
ได้
อื่นนี่ได้ชุดสีหยัง
แม่ เดือบ
มื้อนี้วันหยังนักเรียน
มันอับ
ฮะ บ่แม่น
มันพุธ
บ่แม่น
พฤหัส
โอเคถูกต้องวันนะ
มันพฤหัส
โอเควันที่หยัง
วันที่21
วันที่21วันที่19
ที่21
เดือนหยัง
เดือนหนึ่ง
เดือนเก้าเดือนเก้า
เดือนเก้าลูก
เดือนสอง เดือนสาม
ทางไหนเดือนชุ
วันนี้ฝนตกด้วยแหละดู
วันนี้มันแดดด้วยฝนตก
มันฝนตก
เออ มื่นวันหยังมื้ออื่นนี่ มื่นวันหยัง
มันฝนตก
เฮียนอีกมื่น
มันตก
โอเค
ไปลองเฮียนอีกมื่นวันนี้วันทันได้ซุปสิ
มื้อนี้วันเทอมมื้อนี้นะ มื้ออื่นอีกวันหนึงใส่ชุดกีฬามื้ออื่นนี่
ว้าเย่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 
ใส่เองเด้อเด้อมื้ออื่นเด้อเด้อ
แม่แม่
เอ้ยโอ้
งู ไม่นะ
อาบน้ำได้ใส่ชุดกีฬาถามแม่พอติ้วรอด นี่แม่ใบออกมาหาบ่เห็นเด้อมื้ออื่นเด้อ
เอาว่า
ฮะ
ว่า
แม่นคือว่าบ่
เฮ็ดแบบสบายสบาย
เฮ็ดแบบสบายได้บ่เฮ็ดแบบสบาย
อะไร
อาหารบ่ได้
เกึ่ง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 
เป็นหยังคือว่าบ่ได้ เป็นหยังคือบ่ได้ดอก
กึ่งกึ่งกึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดอยากนะ
ถึกตะนมพินเด้
เก็บผานมให้น้องหน่อยกว่า เก็บผานมให้น้องอัดไปในแมงวันจืดนะ
โอเค ไหน
ลุ่มเด้บางติบางแข้งจ้ะ เห็นบ่ลูก
ไปหงายเงือกไปให้ได้นั่งอยู่
ไปเร็วคนน้ำนะ
อยากขึ้น
ปูตู้ปูจู
บ่เคยได้ลงเลยลูก
จมน้ำมันลูก
อยากขึ้น
ขึ้นแล้วเนี่ยจมแล้วโอ้ยเปื้อนอ่ะ
จะขึ้นมันบ่แล้วนะต้องจมมันด้วย
ผมรอด
เฮ็ดจะต้องไปเดียวเลย
อ่ะพ่อนุพ่อนุขึ้นขึ้นเร็วพิงขึ้นเทิงนะพ่อนุวันนี้
ให้เอานี้วะนี่ให้เอานี้
หันหน้ามาหันหน้ามาสวัสดีล่าสวัสดีล่า
ใส่ตู้ดิ
ท่าเก้าว่าสิลูกเปลี่ยนท่าเลยกว่า เปลี่ยนท่าใหม่ แม่น้องช่อนพ่อนตามจ้ะนะน้องพิงพ่อนเป็นพ่อเอ้ยบิวพาน้องพ่อนดู หนึ่ง
มียาวมียาว
โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยพระชิดุ อีหลายสบายดีเอาเงินนะว่าวันนี้ ไผนุ่งชุดให้เจ้านะวิว
ระวังตกเลยลูก
ลงมาโจมอยู่รุมพี่แล้ววะ
เสือเปื้อนเสือเปื้อนลูก เสือเปื้อนลงไว้ลงไว้ลงไว้ ลงกว่าน้องกะ
ไผนุ่งชุดให้เจ้ามานี่นะ ยินบ่หูหน่อยนะ เบิ่งกัดหูหน่อยก่อน
ลงเองบ่บิว ลงเองบ่บิว
แล้ว
โดดดูหนึ่งสองสาม
ลงมา
เอา
ลงมา
น่าจะโดด
เฮ้ยจะโดดได้ลูกแข่งหักเลยบ่วางหมื่นเด้อ
หนึ่ง สอง
อย่าเรียกเราเรียนตามเลยเยอะ
จับแขนเลยดิ
ตุ่ม โดดเองบาดนี้เอ้า
มันสูงเลยลูก
เอ้า
เอาคือน้ำแข่งหักกันโต
แข่ง
โตได้โตได้
ต้นบาดนี้
ฮือขึ้นกันกระโปรงนะฮือขึ้นกันกระโปรงนั่นฮือขึ้นอีก
ต้น
ก็กระโปรง
ไปได้ไหม
ได้
ไป
โอ้โอ้อย่าลอกเลียนอย่าลอกเลียน
ไม่จับนั่นบ่โตนได้ไหม บ่จับคนดอกเออ
หนึ่ง สอง
เอาแข่งหักไปไม่ได้แล้ว
เออเอาแม่บัดนี้บาดนี้เอ้าแข่งกะหักบาดนี้ อย่าลูกอย่างนี้จ้ะ อย่าลอกเลียนเลย
อะไรดอกพิงนะ
เออ
อยากโหลดคือกันบ่
พอเอาไว้ประตูให้นะฮัน
หนึ่ง เอาหน่อยแม่
นักกีฬาแล้วอ่ะหนึ่ง
เอาหน่อยแม่บ่กล้า
พอ
ได้เราได้ศัตรูมีบ่
อัดไว้ประตูอัดไว้ไปป้าป้าป้า
เอาตัวไว้มา
ไม่อยากเต้น
จอมขึ้นไปเทิงบุญมาเพ่งบุญ จอมพุ่นใหญ่เพื่อเชื่อลูกไว้ ย่างขี่ม้าบัดนี้
โอ้ยมันงูมาเลยนะงูงูงู
ขี่ม้าไอ้ฝนตกเออขี่ม้าก็มี
โอ้ย มาได้เลยขนม
ขึ้นเทิงพุ่นแข่งขี่ม้า
อย่าลูกอย่าอย่าทำแพง บอกพอ
ให้โดด
บ่หยอกดินชื่อ
เอ้าชอบเลยอยู่
แจ็คก็ประชดเด็กหน่อยนะ
ย่างขี่ม้ามาอยู่ เอาก้น
นะอ๋อได้ขนมลายแท้เลย
อะไรขนมนี่
ไปกินมึงรู้แซ่บปะอัดไปปะอัดไว้
ประตูเอารถไปเก็บไว้ไว้มันไหนรถไปเก็บไว้ไหนไว้
มาเอ้ยว่าประตูบิว
ดินั่นนะ
มาหนึ่งแข่งฮักบ่ได้ไปโรงเรียนในมื้ออื่นนะ
ดินั่นนะ
บ่ บ่ต้อง ได้ยังลูกอย่าปากอย่าปาก เชื่อไว้ก่อน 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 อ้า
ยัง เอ้า
ให้น้องอันหนึ่ง เหยียบน้อง น้องเด้อ น้องเด้อ มาไม่ใครนะ 68,000 บ่ได้บิวเว้ย น้อยแท้นี่
น้อยติ
ใครสิบอกฉันบ่ม่วนเด้
น้อยติ
น้อยเนาะ
น้อยติ
อ่ะแบกลูก อ่ะแบก
อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน อ่ะ ลาป้าลุงไปก่อนลูกล่ะ นักเรียนลาป้าลุงไปก่อนเด้อ ได้สีแดงนะว่าเงิน
เออ เขียนไปสีหัวมันก็ได้สีแดง
ลาป้าลุง เอาบ้าไหม บ้าลุง หนึ่ง สอง สาม
ป้าลุงไปเด้อ คลิปนี้จบไปเด้อ
สบายดี สวัสดีป้าลุง พ้ออันบิวตี้ใหม่เด้อ บ๊ายบาย
นักเรียนขอลาก่อนเด้อ ป้า นักเรียนขอลาก่อนเด้อ
นักเรียนขอลาเลยเด้อ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง
พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง
บิวตี้ จากบิวตี้เด้อ
จากบิวตี้เด้อ
ฮักแพงป้าลุง
ฮักแพงป้าลุง
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอเค สบายดีงาม ก้มหัวลง โดย น้องพิงสบายดีงาม สบายดี อุ้ย พิงบ่เฮ็ดเลยบิว สบายดีโด อย่างไรนี่ เอาบ่นี่ เอาบ่ สบายดี โดย โอเค อ่ะ ยืนเฮียง